เย้ย โอ้ยเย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 ้ย
ไอ้นิก ไม่ต้องแปะฮอลโลแล้วไปสนามนี่เลย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วปั๊ม
นิกมึงซื้อ Battle Potion ให้กูด้วย
ไม่ทันแล้วมาแล้ว
ไปก่อนเลยแล้วกัน ไปก่อนเลยแล้วกัน
ทำไมเรายังไม่วับ
ไปก่อนเลยแล้วกัน รอฉันรอมาแล้วสวัสดีน้องเตทวิน
โอเค เอกเอ้ย
ของมันลกมากเลยแล้วมันเล็งแต่มึงด้วยนะประเด็นน่ะ แป๊บนึง กูคิดไปเองหรือเลเซอร์มันไม่มีเวลากู stealth เลยอ่ะขอ stealth ก่อนสิ เอา stealth แล้วมา นี่ไงเต็มเลยเมื่อกี้
โอ้ยเอ้ยอาวุธโลกดีวะเฮ้ย
โอเค ชิบหายแล้ว กูเพิ่งแดกเบคอนไปตอนนี้เปลี่ยนร่างละ2ตัวเลย
ตัวนึงตัวนึงยังไม่ได้เปลี่ยนกัน
มึงเอาปากเหม็นไปนะกูเอาเลเซอร์
พยายามอยู่กูเล่นกระสุน homing อยู่แหละ เฮียปากเหม็น ตาปากเป็ด ไม่ได้โยนพ้นมา flamethrower Pyro ไม่เป็น
หายแล้ว
Pyro main โอเคมันไปเอามึงละ ทั้งคู่เลย
อะไรวะ อันนี้คุณจะตายแล้วต้องหนี
กูยังกูเหมือนกันละมันไม่ตีกูด้วยนะเวลามันอยู่ใกล้ๆกูแล้ว
โอ้โหปากเหม็นมาหากูละ
โอ้ยไอ้เหี้ย
potion sickness มันนานจังวะ
มันเล่น Pyro ไม่โอ้ยเหี้ย
โอ้
มันเล็งมึงแต่ไม่ โดนกูนี่หน้าเหี้ย
potion sickness potion sickness มันนานจังอะ
<laughs> หนึ่งนาทีมานานจังวะ
อ๋ออ๋อเย้ย
ทำไมเรายังไม่ฮิวทำไมเรายังไม่ฮิว
ทำไมเรายังไม่ฮิวทำไมเรายังไม่ฮิว
ฮัลโหลมันเล็งกูแล้ว
<laughs> ไม่ต้องบอก ปากเหม็นเล่นกู พูดมากปากเหม็น
โอ้ย
โอเค
โชคดี
ชิบหายละมันพุ่ง2ตัวเลย ไอพวกโรคจิตเจออะดรีนาลีนกูหน่อย
สายโลกไม่ใช่จะโหดเกินไปแล้วดู damage
บวกกับประสบการณ์
1 วิฮัลโหล
การ
พูดเลยนะการที่เราบอกว่าเราอีกกี่วินาทีมันจะ spawn เป็นการที่กดดันที่แบบกดดันเหี้ยมากเว้ย เราไม่ควรบอก
<laughs> โอเคโอเค โอ้โอ้โอ้มันล็อกกูแล้วล็อกกูแล้ว
ใจเย็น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 
แม่จ๋า
วันนี้เพิ่งจะ5 ทุ่มเองไอ้สัตว์กูไม่ได้
แม่จ๋าโอ้ไม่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 
ช่วยมึงอยู่กูช่วยมึงอยู่
เฮ้ยแดกยาได้แล้วเฮ้ยเมื่อกี้แดกยาได้เฮ้ยภูมิใจมาเลย
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว1,000 1,000 1,000 1,000
ใจเหลือเกิน งั้นกูขออนุญาต stealth ก่อนแล้วกันมาอยู่ไหน
ไอ้ปากเหม็นอยู่กูไอ้เหี้ยขึ้นไปหามึงละ ไอ้ปากเหม็นตายเอ้ย เลเซอร์ตาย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 
โอ้กูตาย อ่ะมันเล็งมึงใช่ไหมกูนี่ละ stealth ละ
แค่มันเลยกูอยู่ ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยเหี้ยมัน homing ใส่กู
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เออโดนเมื่อกี้เต็มเลยเสียงอ่ะ
เฮ้ยรู้สึกว่ากูเล่น mod นี้แล้วกูหลบบอสได้โหดมากเลยแล้วกูก็ตาย
<laughs> เฮ้ยกูรู้สึกว่ากูเล่นบอลนี้แล้วเราหลบบอลโหดมากเลยไม่น่า
moment ในเหี้ย moment ดีมากเลย
โมเมนต์
เอาเราอย่าเพิ่งตายนะใจเย็นนะ
ไม่ตายไม่ตาย
ฮาวีเอง
อะดรีนาลีน
ฮาวีเองฮาวีเอง ไม่เป็นไรเพื่อนเพื่อนแล้ว
ไอไฟไอลูกไฟมัน homing อ่ะ
ใช่กูก็ homing ใส่มันอยู่เลย
ตาย
โอเคสวย
เฮ้ยของโลกมันดีมากอะบอกเลย